สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ RexSaga Podcast Podcast ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปเจาะลึกโลกดึกดำบรรพ์และเรื่องราวน่ารู้ของเหล่าไดโนเสาร์มาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยครับผม
กลางป่าดิบชื้นและทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ของเอเชียเมื่อหลายล้านปีก่อน เคยมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดมหึมาสัญจรอย่างสง่างามอยู่ มันคือ Stegodon หนึ่งในสมาชิกวงช้าง Elephantidae ที่ใกล้ชิดกับช้างและแมมมอส แต่โดดเด่นด้วยรูปร่างและงาที่ไม่เหมือนใคร จนได้รับสมญาว่า ยักษ์งายาวแห่งเอเชียโบราณ Stegodon มีชีวิตอยู่ตั้งแต่ปลายยุคไมโอซีน ประมาณ สิบเอ็ด ล้านปีก่อน เรื่อยมาจนถึงปลายยุคไพลสโตซีน ประมาณ สี่พัน ปีก่อน ทำให้มันเป็นหนึ่งในสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่อยู่รอดมาจนเกือบซ้อนทับกับยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์ กระดูกฟอสซิลของมันถูกพบในหลายภูมิภาค ตั้งแต่จีน อินเดีย พม่า อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น ไปจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย ซึ่งถือเป็นแหล่งฟอสซิลสำคัญในเอเชีย สิ่งที่ทำให้ Stegodon แตกต่างจากช้างและแมมมอธ คือลักษณะงาที่ยาวมากและเกือบขนานกับพื้น งาทั้งคู่ยื่นออกไปด้านหน้าอย่างสง่างาม บางตัวมีงายาวเกิน สาม เมตร ซึ่งอาจใช้ในการป้องกันตัว การต่อสู้แย่งชิงคู่ครอง หรือขุดคุ้ยดินหาอาหาร ส่วนฟันกรามของมันก็มีเอกลักษณ์ไม่แพ้กัน ฟันประกอบด้วยสันฟัน หรือ ridge หลายเส้นเรียงต่อกันละเอียด ทำให้สามารถบดเคี้ยวพืชที่มีเส้นใยแข็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่เป็นที่มาของชื่อ Stegodon ที่แปลว่า ฟันหลังมีหลังคา ขนาดตัวของ Stegodon ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้มันถูกจดจำ ตัวเต็มวัยอาจมีความสูงถึง สี่ เมตรที่ไหล่ ความยาวเกือบ แปด เมตร และน้ำหนักระหว่าง หกถึงแปด ตัน ทำให้มันเป็นหนึ่งในสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดของยุค การเคลื่อนที่ของฝูง Stegodon น่าจะเป็นภาพที่น่าเกรงขามและยิ่งใหญ่ในทุ่งหญ้าเอเชียโบราณ แม้รูปร่างของมันจะคล้ายช้างยุคปัจจุบัน แต่ Stegodon มีบทบาททางนิเวศที่โดดเด่นในยุคของมัน การกินพืชปริมาณมหาศาลช่วยควบคุมความหนาแน่นของพืชพันธุ์ และร่างมหึมาพร้อมงายาว ก็ทำให้มันแทบไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ ยกเว้นนักล่าใหญ่เพียงไม่กี่ชนิด เช่น เสือเขี้ยวดาบ หรือกลุ่มมนุษย์โบราณที่เริ่มขยายอาณาเขตเข้ามาในถิ่นของมัน ช่วงปลายยุคไพลสโตซีน Stegodon จึงไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในอดีต แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลัง ความสง่างาม และการอยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และเรื่องราวของมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น การเดินทางของ Stegodon หรือ Stegodon ในโลกวิทยาศาสตร์ เริ่มต้นจากการค้นพบฟอสซิล ที่ทำให้มนุษย์ตระหนักว่ามีสัตว์คล้ายช้างขนาดยักษ์ เคยท่องไปทั่วเอเชียเมื่อหลายล้านปีก่อน ฟอสซิลชิ้นแรกๆ ถูกบันทึกในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยนักบรรพชีวินวิทยาชาวยุโรป ที่ทำงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ พวกเขาพบเศษฟันกรามและชิ้นส่วนงา ที่มีลักษณะไม่เหมือนช้างหรือแมมมอธที่รู้จักในเวลานั้น หนึ่งในคุณลักษณะที่ดึงดูดความสนใจของนักวิจัยคือ ฟันกรามที่มีสันละเอียดเป็นจำนวนมาก ต่างจากช้างปัจจุบันที่มีสันฟันน้อยกว่า ซึ่งทำให้มั่นใจได้ว่านี่คือสกุลสัตว์ใหม่ และในเวลาต่อมาจึงได้รับชื่อว่า Stegodon อันมาจากภาษากรีก สเตกอส หลังคา และโอดอน ฟัน เพื่อสื่อถึงฟันที่มีสันเหมือนหลังคา ในประเทศไทย การค้นพบ Stegodon มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะแหล่งฟอสซิลที่ลำปาง ตาก และกาญจนบุรี ซึ่งให้ฟันกราม งา และบางครั้งโครงกระดูกเกือบสมบูรณ์ การขุดค้นในพื้นที่เหล่านี้ไม่เพียงบอกให้เรารู้ว่า Stegodon เคยอาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้ แต่ยังบอกถึงสภาพแวดล้อมในยุคนั้น ที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของมัน เช่น ป่าดิบชื้นและทุ่งหญ้าเปิด ฟอสซิล Stegodon ยังถูกพบในหลายประเทศทั่วเอเชีย เช่น จีน อินเดีย พม่า เวียดนาม ลาว อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น และฟิลิปปินส์ การกระจายตัวกว้างขนาดนี้ ชี้ให้เห็นว่ามันเป็นสัตว์ที่ปรับตัวได้ดี และครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอเชียในช่วงปลายยุคไมโอซีน ถึงปลายยุคไพลสโตซีน นอกจากนี้ยังมีการค้นพบที่น่าสนใจในเกาะชวาและฟลอเรสของอินโดนีเซีย ซึ่งพบ Stegodon ขนาดเล็กกว่าปกติ เรียกว่า Stegodon pygmaeus และ Stegodon sondari ซึ่งเชื่อว่าเกิดจากกระบวนการวิวัฒนาการแบบ Dwarfism บนเกาะที่มีพื้นที่และอาหารจำกัด การบันทึกและศึกษาฟอสซิล Stegodon จึงไม่ได้เป็นเพียงการทำความเข้าใจตัวมันเท่านั้น แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดเผยข้อมูลด้านภูมิอากาศ ภูมิประเทศ และการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในช่วงหลายล้านปีที่ผ่านมา หากมองเผินๆ Stegodon อาจดูคล้ายช้างยุคปัจจุบัน แต่เมื่อพิจารณารายละเอียดเชิงกายวิภาค จะพบว่ามันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้โดดเด่น และแตกต่างจากญาติร่วมวงอย่างช้าง และแมมมอธอย่างชัดเจน ขนาดและสัดส่วน Stegodon เป็นสัตว์บกขนาดมหึมา ตัวเต็มวัยบางชนิดสูงกว่า สี่ เมตรที่ไหล่ และยาวรวมถึงปลายหางเกือบ แปด เมตร น้ำหนักประมาณ หกถึงแปด ตัน บางประชากรบนเกาะที่มีพื้นที่จำกัด อาจมีขนาดเล็กลงเหลือเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรที่ไหล่ เป็นตัวอย่างชัดเจนของ dwarfism ทางวิวัฒนาการ งายาวขนานพื้น หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Stegodon คืองาที่ตรงและยาวมาก งาของบางตัวอาจยาวกว่า สาม เมตร และโค้งเพียงเล็กน้อย จนเกือบขนานกับพื้น การวางตำแหน่งของงาแบบนี้น่าจะมีประโยชน์ในการเคลียร์พุ่มไม้ หรือดันกิ่งไม้ระหว่างหาอาหาร และยังเป็นอาวุธสำคัญในการต่อสู้ระหว่างตัวผู้เพื่อชิงสิทธิผสมพันธุ์ ฟันกรามแบบหลังคา ฟันกรามของ Stegodon มีลักษณะเป็นสันฟันจำนวนมากและละเอียด สันฟันเหล่านี้ทำให้สามารถบดเคี้ยวพืชที่มีเส้นใยแข็ง อย่างหญ้าใบแคบและใบไม้เหนียวได้ดีมาก ซึ่งเป็นความแตกต่างสำคัญจากแมมมอธและช้างปัจจุบันที่มีจำนวนสันฟันน้อยกว่า ลำตัวและโครงสร้างขา โครงสร้างร่างกายของ Stegodon แข็งแรงและมั่นคง ขาเป็นเสาทรงกระบอกขนาดใหญ่ รับน้ำหนักมหึมาได้อย่างมั่นคง ขาหน้ามีขนาดสั้นกว่าขาหลังเล็กน้อย ทำให้หลังลาดเอียงไปทางหัวเล็กน้อย ซึ่งอาจมีประโยชน์ในการทรงตัวเมื่อต้องใช้งาขุดหรือดันสิ่งกีดขวาง กะโหลกและงวง กะโหลกของ Stegodon มีหน้าผากต่ำกว่าและลาดมากกว่าช้างปัจจุบัน เบ้าตาอยู่ค่อนไปด้านข้างเพื่อให้มีมุมมองกว้าง งวงของมันน่าจะมีความยาวและยืดหยุ่นสูง ใช้หยิบดึงหรือหักพืชพันธุ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภาพรวมแล้ว กายวิภาคของ Stegodon สะท้อนให้เห็นการปรับตัวเพื่อใช้ชีวิตในป่าและทุ่งหญ้าของเอเชีย ทั้งงาที่มหึมา ฟันกรามอันซับซ้อน และร่างกายที่มั่นคง ทำให้มันเป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่น่าเกรงขาม และน่าทึ่งที่สุดในยุคโบราณ ด้วยร่างกายมหึมา และพลังงานที่ต้องใช้มหาศาล Stegodon ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ไปกับการหาอาหารและเดินทาง มันเป็นสัตว์กินพืชเฮอร์บิวอร์เต็มตัว ที่พึ่งพาพืชหลากหลายชนิดในระบบนิเวศเอเชียโบราณ อาหารหลัก จากการวิเคราะห์ฟันกรามและร่องรอยการสึกของฟัน พบว่า Stegodon กินพืชได้ทั้งใบไม้ ใบอ่อน กิ่งอ่อน และหญ้าเส้นเล็ก ในพื้นที่ป่าดิบชื้น มันน่าจะเน้นกินใบไม้และพืชพื้นล่าง ส่วนในทุ่งหญ้าเปิดก็อาจหันไปกินหญ้าและพืชล้มลุก การมีฟันกรามที่มีสันละเอียดหลายเส้น ทำให้มันสามารถบดพืชที่มีเส้นใยแข็งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การใช้ฟันและงา นอกจากใช้ฟันกรามบดอาหารแล้ว งาขนาดยาวของ Stegodon ก็มีบทบาทในการหาอาหาร มันอาจใช้ดันต้นไม้ให้โค่นลง เพื่อเข้าถึงใบไม้บนยอด หรือเคลียร์พุ่มไม้หนาเพื่อลุยเข้าไปหาแหล่งอาหาร งายังอาจใช้ขุดคุ้ยดินหาเหง้าพืช หรือหัวพืชที่อุดมด้วยสารอาหารในช่วงฤดูแล้ง พฤติกรรมการหาอาหาร Stegodon น่าจะมีพฤติกรรมคล้ายช้างในปัจจุบัน คือเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ขณะกินพืชรอบตัว โดยใช้เวลาเกือบทั้งวันในการหาอาหาร เพื่อให้ได้พลังงานเพียงพอ ร่างกายขนาดยักษ์ของมันอาจต้องการพืชน้ำหนักหลายร้อยกิโลกรัมต่อวัน การเดินทางหาอาหารจึงเป็นส่วนสำคัญของชีวิต การอยู่รวมฝูง หลักฐานจากฟอสซิลและร่องรอยตะกอนบ่งชี้ว่า Stegodon อาจอยู่รวมเป็นฝูง โดยเฉพาะฝูงเพศเมียและลูก ซึ่งการอยู่รวมกันช่วยเพิ่มความปลอดภัยจากนักล่า ขณะที่ตัวผู้โตเต็มวัยอาจใช้ชีวิตเดี่ยว หรือรวมกลุ่มเล็กๆ โดยออกหาอาหารตามเส้นทางของตนเอง การอพยพตามฤดูกาล ในบางพื้นที่ที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาล Stegodon อาจต้องอพยพระยะไกล เพื่อหาอาหารและน้ำ เหมือนช้างเอเชียยุคปัจจุบัน การอพยพนี้ช่วยให้มันเข้าถึงทรัพยากรหลากหลาย และกระจายเมล็ดพืชไปตามเส้นทางที่เดินผ่าน ดังนั้น วิถีชีวิตของ Stegodon จึงเป็นการผสมผสานระหว่างการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง การใช้เครื่องมือธรรมชาติอย่างงาและงวง และการพึ่งพาพฤติกรรมสังคมเพื่อความอยู่รอดในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย
ในยุคที่ Stegodon หรือ Stegodon เดินย่ำไปตามผืนป่าและทุ่งหญ้าของเอเชีย มันไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ขนาดยักษ์ที่กินพืชเพื่ออยู่รอดเท่านั้น แต่ยังเป็นวิศวกรระบบนิเวศ หรือ Ecosystem Engineer ที่มีบทบาทสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม และสิ่งมีชีวิตรอบตัว ผู้ควบคุมความหนาแน่นของพืช ด้วยการบริโภคพืชปริมาณมหาศาลทุกวัน Stegodon ช่วยควบคุมการเติบโตของพืชพันธุ์ในพื้นที่ป่าและทุ่งหญ้า ป้องกันไม่ให้พืชบางชนิดเจริญเติบโตมากเกินไปจนปิดกั้นพื้นที่สำหรับพืชชนิดอื่น ๆ ผลลัพธ์คือการรักษาความหลากหลายของพืชในระบบนิเวศ การกระจายเมล็ดพืช พืชหลายชนิดอาจพึ่งพา Stegodon ในการกระจายเมล็ดผ่านมูลที่ทิ้งไว้ตามเส้นทางการอพยพ เนื่องจาก Stegodon เดินทางไกล เมล็ดพืชจึงถูกพาไปงอกในพื้นที่ใหม่ๆ เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้กับภูมิภาค สร้างเส้นทางและพื้นที่เปิด ร่างกายมหึมาและพฤติกรรมการเคลื่อนที่เป็นฝูงทำให้ Stegodon สร้างทางเดินกว้างผ่านป่าทึบ เส้นทางเหล่านี้กลายเป็นทางสัญจรให้สัตว์อื่นใช้ และเมื่อมันโค่นหรืองัดต้นไม้เล็กเพื่อกินใบ ก็ทำให้เกิดช่องว่างในป่าที่แสงแดดส่องถึง ส่งเสริมการเติบโตของพืชล้มลุก และพืชอาหารของสัตว์อื่น ความสัมพันธ์กับนักล่า แม้ Stegodon โตเต็มวัยแทบไม่มีศัตรูตามธรรมชาติ แต่ลูก Stegodon หรือสมาชิกที่อ่อนแออาจตกเป็นเป้าของนักล่าขนาดใหญ่ เช่น เสือเขี้ยวดาบ หรือหมาป่าโบราณ การล้มตายของ Stegodon หนึ่งตัว ให้ปริมาณเนื้อมหาศาลแก่สัตว์กินซากในพื้นที่ บทบาทในวัฏจักรสารอาหาร ซากของ Stegodon ที่ตายลงกลายเป็นแหล่งอาหารของแมลง สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์กินซากอื่น ๆ ขณะเดียวกันซากเหล่านี้ก็ย่อยสลายเป็นสารอาหารกลับคืนสู่ดิน ส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชในระยะยาว ในภาพรวม Stegodon ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ที่อยู่ในระบบนิเวศ แต่เป็นแรงผลักดันสำคัญที่กำหนดโครงสร้างและหน้าตาของสิ่งแวดล้อมรอบตัว ความสัมพันธ์ระหว่างมันกับพืช นักล่า และสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อน และความเชื่อมโยงของระบบนิเวศโบราณ ที่ยังคงเป็นต้นแบบให้เราศึกษาจนถึงทุกวันนี้
Stegodon หรือ Stegodon อยู่ในวง Elephantidae วงเดียวกับช้างเอเชีย เอเลฟัส ช้างแอฟริกา ล็อกโซดอนตา และแมมมอธ มัมมูทุส แต่ในแง่วิวัฒนาการ Stegodon ถือเป็นสาขาที่แยกออกมาต่างหาก และมีลักษณะเฉพาะของตน ต้นกำเนิด จากการศึกษาฟอสซิลและการวิเคราะห์ทางสายวิวัฒนาการ Stegodon น่าจะมีบรรพบุรุษร่วมกับช้างยุคแรก ๆ ในช่วงปลายไมโอซีน ราว สิบเอ็ด ล้านปีก่อน โดยวิวัฒนาการมาจากกลุ่ม proboscidean ที่มีความหลากหลายสูงในเอเชีย ความแตกต่างจากแมมมอธและช้างปัจจุบัน แมมมอธและช้างปัจจุบันมีฟันกรามที่มีสันฟันน้อยกว่าและกว้างกว่า ทันที่ Stegodon มีสันฟันจำนวนมากและละเอียด จึงเหมาะกับการบดอาหารประเภทพืชใบเล็ก หรือใบไม้แข็ง นอกจากนี้งาของ Stegodon มักยาวตรงและขนานพื้นมากกว่า ขณะที่แมมมอธมีงาโค้งเด่น การกระจายพันธุ์ ในยุคพีคของมัน Stegodon กระจายตัวกว้างขวางตั้งแต่เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จนถึงเอเชียตะวันออก ฟอสซิลพบในจีน อินเดีย พม่า ไทย ลาว เวียดนาม อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น และฟิลิปปินส์ การกระจายตัวนี้สะท้อนว่ามันปรับตัวได้ดีกับสภาพแวดล้อมหลากหลาย ทั้งป่าดิบ ทุ่งหญ้า และพื้นที่ชุ่มน้ำ ชนิดย่อยของ Stegodon มีการระบุชนิดย่อยของ Stegodon หลายชนิด เช่น Stegodon ออเรียนทาลิส พบในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขนาดใหญ่ Stegodon กาเนซาพบในเอเชียใต้ งายาวมาก Stegodon ซอนดาริ และ Stegodon ฟลอเรนส์ อินซูลาริส พบในอินโดนีเซีย ขนาดเล็ก เกิดจากการ dwarfism บนเกาะ ความสัมพันธ์กับช้างยุคใหม่ แม้สเตโกดอนจะสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่การศึกษา ดี เอ็น เอ จากซากที่เก็บรักษาไว้ในสภาพดี อาจช่วยให้เราเข้าใจวิวัฒนาการของช้างสมัยใหม่มากขึ้น และอาจบอกได้ว่า ลักษณะบางอย่าง เช่น รูปร่างงา หรือโครงสร้างฟัน มีการสืบทอดข้ามสายพันธุ์อย่างไร กล่าวได้ว่า สเตโกดอนเป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ของช้างยุคปัจจุบัน ที่มีเส้นทางวิวัฒนาการแยกออกมา และปรับตัวจนกลายเป็นสัตว์ยักษ์งายาวที่ครองเอเชียมาอย่างยาวนาน
แม้สเตโกดอนจะครองเอเชียมานานหลายล้านปี และสามารถปรับตัวได้หลากหลายสภาพแวดล้อม แต่ในที่สุดมันก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงชะตากรรมการสูญพันธุ์ได้ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงปลายยุคไพลสโตซีน ราว สี่หมื่น ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน ซึ่งถือว่าใกล้กับยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์อย่างมาก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หนึ่งในปัจจัยหลักคือการสิ้นสุดของยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้าย เมื่อภูมิอากาศโลกเปลี่ยนจากเย็นชื้นเป็นอบอุ่นและแห้งแล้งมากขึ้น พื้นที่ป่าดิบและทุ่งหญ้าที่เคยอุดมสมบูรณ์ ค่อยๆ หดหาย ถูกแทนที่ด้วยพื้นที่แห้งแล้งและภูมิประเทศที่ไม่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ เช่นสเตโกดอน การสูญเสียถิ่นอาศัยและแหล่งอาหาร สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทำให้พืชพันธุ์หลากหลายชนิดลดจำนวนลง การหาอาหารต้องใช้ระยะทางที่ไกลขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพและอัตราการรอดของลูกสเตโกดอน นอกจากนี้การแย่งชิงทรัพยากรกับสัตว์กินพืชอื่นก็อาจเป็นแรงกดดันเพิ่มเติม การล่าจากมนุษย์โบราณ หลักฐานจากแหล่งโบราณคดีบางแห่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ่งชี้ว่า มนุษย์โบราณอาจล่าสเตโกดอนเพื่อเนื้อ หนัง และงา การล่าอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในพื้นที่เกาะ อาจเร่งการลดจำนวนของมันให้เร็วขึ้นมาก ตัวอย่างที่เด่นชัดคือบนเกาะฟลอเรนซ์ของอินโดนีเซีย ซึ่งฟอสซิลของสเตโกดอนฟลอเรนซิสอินซูลาริสถูกพบร่วมกับเครื่องมือหินของมนุษย์โฮโมฟลอเรนซิเอนซิสที่อาจเป็นผู้ล่ามัน ผลกระทบของการอยู่บนเกาะ สำหรับชนิดย่อยที่อยู่บนเกาะเล็กๆ พื้นที่จำกัดและจำนวนประชากรน้อยทำให้เปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม และแรงกดดันจากมนุษย์ การสูญพันธุ์ในกรณีนี้อาจเกิดขึ้นเร็วกว่าบนแผ่นดินใหญ่หลายพันปี เมื่อรวมปัจจัยทั้งหมด ภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป แหล่งอาหารลดลง การล่าโดยมนุษย์ และข้อจำกัดด้านพื้นที่ ก็เพียงพอที่จะทำให้สัตว์ยักษ์ที่เคยครองเอเชียมาอย่างยาวนาน ต้องล้มหายตายจาก เหลือเพียงฟอสซิลและงาที่ฝังอยู่ใต้ดินเป็นพยานของยุคสมัยที่มันเคยรุ่งเรือง
แม้สเตโกดอนจะสูญพันธุ์ไปแล้วนานหลายพันปี แต่ร่องรอยและเรื่องราวของมันยังคงมีอิทธิพลต่อโลกปัจจุบัน ทั้งในด้านวิทยาศาสตร์ การศึกษา และวัฒนธรรมท้องถิ่นของหลายภูมิภาคในเอเชีย มรดกทางวิทยาศาสตร์ ฟอสซิล Stegodon ที่ค้นพบในจีน อินเดีย ไทย ลาว พม่า อินโดนีเซีย และประเทศอื่น ๆ ในเอเชีย ช่วยให้นักวิจัยสามารถศึกษาวิวัฒนาการของช้าง และสัตว์วงศ์เดียวกันได้ลึกซึ้งขึ้น ข้อมูลด้านโครงสร้างฟัน งา และสัดส่วนร่างกาย ยังช่วยไขความลับเรื่องการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อม และการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศในอดีต ซึ่งมีประโยชน์ต่อการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปัจจุบัน มรดกทางวัฒนธรรม ในหลายพื้นที่ของเอเชีย การพบฟอสซิล Stegodon ถูกเล่าขานเป็นตำนานท้องถิ่น บางชุมชนเชื่อว่ากระดูกหรือฟันขนาดมหึมาที่พบเป็นของสัตว์ในตำนาน เช่น ช้างยักษ์ หรือพาหนะของเทพเจ้า ในประเทศไทย ฟอสซิลที่พบในลำปางและกาญจนบุรี ถูกเก็บรักษาและจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ บทบาทในการศึกษา พิพิธภัณฑ์หลายแห่งในเอเชีย มีการจัดแสดงโครงกระดูกจำลองของ Stegodon พร้อมสื่อการเรียนรู้ที่อธิบายถึงวิถีชีวิต การปรับตัว และการสูญพันธุ์ ทำให้เยาวชนและผู้สนใจได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ของสัตว์โบราณนี้ และเข้าใจถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตในปัจจุบัน แรงบันดาลใจในงานศิลปะและสื่อ รูปร่างงายาวขนานพื้นและขนาดมหึมาของ Stegodon มักถูกนำไปใช้เป็นแรงบันดาลใจในงานศิลปะ ภาพวาด และสื่อบันเทิงเชิงสารคดี เพื่อถ่ายทอดบรรยากาศของโลกโบราณ และความยิ่งใหญ่ของสัตว์ดึกดำบรรพ์ ในภาพรวม Stegodon ไม่ได้เหลือเพียงฟอสซิลให้ศึกษาเท่านั้น แต่มันยังเป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน ที่ช่วยให้มนุษย์เรียนรู้ทั้งประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และคุณค่าของความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นเครื่องเตือนใจว่า ชีวิตบนโลกต้องพึ่งพาสมดุลของธรรมชาติ และแม้ยักษ์ผู้สง่างามเช่นนี้ ยังไม่อาจอยู่รอดหากสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเกินกว่าจะปรับตัวได้
คุณกำลังฟัง RexSaga Podcast หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ